สวัสดีครับผม kybgamer นะครับวันนี้ก็มีเกมมาแนะนำนะครับเราห่างหายจากการเล่นเกมมือถือไปนานแล้วตอนนี้ผมเล่นเกมนี้อยู่นะครับเกมมังกรหยก ทรี ดี ตอนนี้เลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมชอบเกมนี้ก็คือตอนเวลามันลงดันอ่ะมันบังคับตัวนี่ผมบอกเลยว่าลื่นหัวแตกเลยนะครับความไวนี่สัมผัสไวมากผมกดเลี้ยวซ้ายปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปุ๊บเลี้ยวขวาถ้ากดเลี้ยวขวาปุ๊บแล้วเลี้ยวซ้ายนี่ผมไม่เล่นแล้วเกมอย่างนี้ เอาโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างหลักๆแล้วก็เหมือนเกมอื่นทั่วไปนะครับก็มีระบบ quest ระบบของประจำวันภารกิจนะครับแต่เกมนี้นะครับมีจุดจ้าบอยู่คือตรงมีไมโครโฟนคุยกันได้ด้วยนะครับมีไมค์โลกกับไมค์สัง
คุยอะไรครับ
อ้าวเฮ้ยด่าใครไว้ทิศแม่งจังหวะอัดพอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองคุยดูนะครับก็คือตอนนี้ผมผมเล่นเกมนี้ผมเป็นมือใหม่ครับผมงงมากเลยผมอยากรู้ว่าตอนนี้ปลาทูแม่กองตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวเท่าแม่มึงอะ
ตัวเท่าแม่มึงอะ
ตัวแม่มึงเฮ้ยมีคนตอบแล้วโอ้ยเคกู เค วาย บี นะเฮ้ยด่าไม่เกรงใจเลยปลาทูแม่กองบอกตัวเท่าแม่ผมตายแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่สำคัญตรงนี้ก็คือเป็นตัวละครของเรานะครับตัวละครเราก็เข้าสามารถกดคลิกเข้าไปได้แล้วก็เลื่อนจะอัพ skill จะตีบวกอุปกรณ์นี่ผมตีบวกผมอัพไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มันจะมีอัพเลเวลด้วยนะครับอัพเลเวลใช้ซาลาเปาอัพได้ด้วยไม่ต้องไปนั่งเก็บเลเวลให้เสียเวลานะครับกดไปเลยสมมุติเราได้ตัวใหม่มาอย่างเงี้ยเราก็มาใช้ซาลาเปาอัพเลเวลได้นะครับตัวใหม่ได้จากไหนได้จากการสุ่มนะครับเราสามารถเข้ามาสุ่มได้จากการใช้เพชรตรงนี้นะครับข้างล่างด้านซ้ายล่างรับสมัครตรงนี้นะครับก็มาสุ่มตัวละครได้ตรงนี้สองร้อยแปดสิบแปดเพชรก็กดไปสุ่มได้อ่าโอเคเดี๋ยวผมเข้าเกมดีกว่าจะไปลองให้เห็นภาพนะว่าเป็นยังไงตรงนี้ก็สามารถเลือกตัวละครได้สมมุติเรามีเยอะๆเราอยากเอาตัวไหนไปเราก็เลือกได้นะครับไปได้รอบละสี่ตัวที่ผมบอกว่าการบังคับมันคล้าย อาร์ โอ วี มันคล้ายตรงไหนผมเปิดให้ดูนะครับนี่ตรงนี้เห็นป่ะด้านซ้ายมือก็กดเดินที่ผมบอกว่ามันไวมากดูผมกดเดินนะปุ๊บซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหแม่งจะลื่นหัวแตกเอาอะ ระบบมันสัมผัสมันไวมากนะครับตอนนี้สมมุติใช้ skill ใช่ป่ะเดินมาใช้ skill ก็กดใช้นี่คล้ายๆ อาร์ โอ วี เร่ง speed ฟึบ ฟึบเป็นไง อันนี้คือกดต่อยเตะต่อยธรรมดา นี่เดินเลื่อนได้หรือว่าถ้าใครขี้เกียจเล่นมันมีระบบอัตโนมัติแล้วก็กดไป สองทีเล่นอัตโนมัติอันนี้คือใช้ skill ให้เราเองด้วยแต่ผมว่าเล่นอย่างนี้มันจะ เดี๋ยวเบาเสียงก่อน ผมว่าเล่นอย่างนี้มันจะไม่ค่อยมันแต่ถ้าเหมาะสำหรับคนขี้เกียจไง แต่นี่ผมเล่นบังคับเองนี่ว่าระดับผมเนี่ย KYB นี่เจาะไปครับจ้วกไปปึ๊บปึ๊บ ถีบมากระแทกหน้าข่วนข่วนหน้าไปดิข่วนหน้าตัวนี้คล้ายๆบูบูลินนะครับมีกรงเล็บเราสามารถเปลี่ยนตัวได้สมมติว่าเราอยากเล่นตัวไหนด้านซ้ายเนี่ยเราเลือกไปเลยผมอยากเล่นตัวหมัดที่ผมเล่นนี่ก็กดมาปึ๊บ อ่า เดินไปตาม map นี่โชว์ลากด้วยเป็นไง ลากก่อน ฟืดฟืดลากมาเป็นกองเดียวแล้ว จังหวะนี้วิ่งเข้าไปปึ๊บ โชกสแลมไปทีนึงโอ้โหสั่นหน้าสั่นนี่งานล่วง นี่มี ulti ด้วยนะครับ ulti แยกล่างกูนึกว่านินจานารูโตะโอ้โหคนละเกมไล่ทิศ เรียบร้อยจบแล้วอันนี้คือผ่านด่านประมาณนี้ ผ่านด่านก็ได้รับของได้รับได้รับเงินได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะครับแค่นี้ไปลองเล่นอีกด่านหนึ่งเมื่อกี้ไวไปเห็นง่ายๆอย่างนี้มันจะง่ายช่วงแรกนะครับถ้าหลังๆมันจะเริ่มยากแล้วมันจะเจอบอสเจอบงเจอบอสด้วยนะครับนี่มา ลากโชว์ลากผมเนี่ย step สายลากลากมาแล้ว skill เข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ dash หนีมาทีนึง dash อีกทีนึงเพื่ออะไรไม่รู้โชว์เท่ก่อนโชกหน้าไปทีนึงโอ้โหเสยปลายคาง นี่ไง diff diff เขาเรียกว่า diff มันสามารถ diff หลบ skill พวก skill บอสได้พวกบอสมันจะปล่อย skill มาบางทีแล้วก็หลบได้นะครับ ไปโชกโชกไป นี่ ulti มาแล้วใช้ไปทียินจานารุโตะแยกล่างปึกหงายทายตายหาหมดอะไปทางไหนวะ ทางนี้ทางนี้นี่ โชกเข้าไปโอ้โห skill นี้มันแรงสะใจดีนะ นี่ไงเรียบร้อย ด่านพวกนี้มันจะง่ายนะครับเพราะว่า มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะด่านต่อที่ระหว่างทางที่เราจะไปเจอบอสเฮ้ยอันนี้บอสป่ะเนี่ย น่าจะใช่ mini boss mini boss โอ้โหต่อยไม่ค่อยเข้าเลยว่ะต่อยไม่ค่อยเข้าเลยเว้ย กูเจอของแข็งแล้วโอ้ยใจเย็นหนีก่อน โอ้โหมันอัดเข้ามุมอัดเข้ามุม ulti กูมาแล้วมึงโดนกูนารูโตะแยกล่างแล้ววิ่งมาจวกเข้าไปจวกเข้าไปล่วงไหม เลือดแม่งแทบไม่ลด เฮ้ยเปลี่ยนตัวดีกว่า ผมเอาตัวนี้มานี่ กรงเล็บบูเบอรินมึงเจอของจริงแล้วโอ้โหสี่ร้อยฮะสี่ร้อยสองร้อยเออมึงต้องเจอตัวนี้ ผมลืมบอกไปว่ามันจะมีแพ้ทางแพ้ธาตุกันด้วยนะครับมันจะมีดินคนธาตุดินธาตุคนธาตุไฟธาตุฟ้าเอ้ยดินคนฟ้านี่จบแล้วหล่อๆอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมมังกรหยกตอนนี้ผมก็เล่นอยู่เพลินๆนะครับเล่นมาถึงนี่แล้วดันสามแล้วก็ใครเล่นเกมเหงาๆนะครับผมว่าเกมนี้เล่นไม่เหงาแน่นอนคุยกันทั้งวันนะไม่ได้คุยเรื่องเกมนะคุยกันเรื่องปลาทูแม่กอง อ่ะก็โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดใต้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับก็เป็นอีกมิติหนึ่งครับเกมเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดทำแล้วคุยกันได้มีไมค์คุยกันผมว่าเจ๋งนะมันจะได้แบบว่าเหมือนเรามีเพื่อนเล่นนะครับไม่รู้ว่ามีเพื่อนเล่นหรือมีเพื่อนคอยด่ามันจะมีพวกเกรียนคอยว่าคอยด่าด้วยนะครับเกมนี้ก็ต้องจิตแข็งนิดนึงนะครับอ่าโอเคก็ฝากไว้นี้แล้วกันใครอยากเล่นอย่าลืมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้ตัวผมชื่อ kybgamer นะครับเพิ่มเพื่อนมาได้โอเคคลิปนี้ฝากไว้นี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกด subscribe ด้วยขอบคุณครับ
Alright, already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun?